สวัสดีค่ะ พบกับ KT.VISA อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มาพาลูกค้ามารับพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่าคืนนะคะ ที่เพื่อที่จะเตรียมตัวไปเกาหลีกันค่ะ เดี๋ยวมาเจอกับลูกค้ากันเลยนะคะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
<laughs> ดินค่ะ
ชื่อโพสครับ
น้องโพสนะคะ วันนี้มารับวีซ่าเป็นวีซ่านักเรียนแบบ D2 นะคะ ไปเรียนต่อปริญญาตรีรู้จัก KT.VISA ได้ยังไงคะ
จริงก็พยายามหาเอเจนซี่หลายที่นะครับ search ใน Facebook ก็เจอ KT.VISA อันแรกเลย
ก็เลยติดต่อมา แล้วก็ทำไมแบบถึงตัดสินใจใช้บริการกับเราคะ
น่าจะเป็นไม่กี่ที่มั้งครับที่แบบว่าทำทุกอย่างให้ครับ
ใช่ค่ะ เราบริการให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะจนกว่าจะบินไปเกาหลี แล้วก็พอหลังจากใช้บริการแล้วแบบรู้สึกยังไงบ้างคะขอแบบติชมให้หน่อยได้ไหม
ตอบไวมากเลยครับ แล้วก็ให้ข้อมูลดีมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็ไปเจอที่ทีมงานเกาหลีเลยนะคะ ก็จะพาไปตั้งแต่รถรับส่ง แล้วก็จัดหาที่พักเรียบร้อยแล้ว ใช่ ก็ ขอบคุณนะคะ <laughs> บ๊ายบาย